ความคิดคือคำอธิษฐานที่มีพลัง ทุกคำที่คุณพูด คือมนต์สะกด ทุกความคิดที่วนเวียนในหัว คือบทสวดที่จักรวาลฟังอยู่ ถ้าคุณคิดว่า ฉันไม่มีทางได้ดี จักรวาลก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ คุณไม่ได้ดี สมกับที่คุณคิด แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมันเป็น ฉันอาจยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ฉันเชื่อว่าฉันจะไปถึงแน่นอน คุณรู้ไหม แค่เปลี่ยนความคิดแบบนี้ มันเหมือนคุณเปลี่ยนเสาอากาศที่รับคลื่นจากจักรวาล คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คน โอกาส ไอเดีย และแรงบันดาลใจดีๆ เข้ามาแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน ความรู้สึกคือภาษาของพลังงาน ความรู้สึกของคุณคือตัวแปรสำคัญที่สุด คุณพูดว่า ฉันอยากสำเร็จ แต่ลึกๆคุณรู้สึกว่า ฉันยังไม่ดีพอ นั่นแหละ คุณกำลังดึงดูดความล้มเหลวเข้ามา แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีสิ่งนั้น แต่คุณสามารถรู้สึกขอบคุณราวกับคุณมีแล้ว นั่นคือรหัสลับที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน จินตนาการ บวกความรู้สึก เท่ากับคำอธิษฐาน ที่ทรงพลังที่สุดในโลก อย่ารอให้มี แล้วค่อยเชื่อ แต่เชื่อก่อน แล้วจะได้มี คุณไม่ต้องรอให้เงินเข้ามา แล้วค่อยรู้สึกว่ารวย แต่จงรู้สึกรวย แล้วเงินจะหาทางเข้ามาเอง คุณไม่ต้องรอให้คนรัก แล้วค่อยรู้สึกว่าคู่ควรกับความรัก แต่จงรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า แล้วคนที่เห็นค่าจะเดินเข้ามา เพราะกฎแรงดึงดูดไม่ทำงานกับคนที่หวาดกลัว มันทำงานกับคนที่ศรัทธา และลงมือทำในพลังงานของคนที่มีแล้ว ฝึกใช้งานกฎแรงดึงดูดทุกวัน ถ้าคุณอยากให้ชีวิตเปลี่ยน ลองทำสิ่งเหล่านี้ทุกวัน หนึ่งเงียบและตั้งจิตสามนาทีต่อวัน สองจินตนาการชีวิตในฝัน บ้าน การงาน การเงิน ความรัก สามรู้สึกขอบคุณพูดคำว่า ขอบคุณให้บ่อยกว่าคำว่า ทำไมเราไม่มี สี่ลงมือทำอย่างมั่นใจ ทำทุกสิ่ง ราวกับคุณมั่นใจในเส้นทางนั้น ห้าเลี่ยงคนลบ ความคิดลบ ข่าวลบ เพราะพลังงานคือทุกสิ่ง จำไว้นะคะ กฎแรงดึงดูดไม่ได้ให้คุณนั่งเฉยๆแล้วฝันหวาน แต่มันให้คุณสร้างคลื่นความถี่ใหม่ แล้วลงมือในพลังที่เปลี่ยนไป สุดท้ายนี้ ถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังไม่เป็นอย่างที่คุณหวังไว้ มันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่า คุณยังไม่ส่งคลื่นความถี่ที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนการกระทำ และจักรวาลจะเปลี่ยนทุกอย่างให้คุณ คุณไม่ต้องเก่งที่สุดในโลก แต่ขอแค่คุณเชื่อ ว่าคุณคู่ควรที่สุดในโลก และจากวันนี้ไป จงเริ่มต้นทุกเช้าด้วยคำนี้ ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดี ฉันกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ฉันขอบคุณทุกอย่างที่กำลังมา และเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณมีแล้ว คุณจะมีจริงๆ ขอบคุณที่มารับฟัง และเราจะพบกันที่ปลายทาง แห่งความเชื่อ ซึ่งเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์